ตอบ 300 องศาครับ โจทย์บอกว่านะครับจากรูปนะครับกำหนดให้ AB นะครับขนานกับ CD แล้วมุมกลับนะครับ ADC มีขนาดกี่องศานะครับ ลากเส้นเพิ่มตรงนี้นะครับก็ลากเส้นเพิ่มตรงนี้ ทีนี้นะครับจากตรงนี้นะครับ ลากเส้นเพิ่มอีกเส้นหนึ่ง จากตรงนี้นะครับเราจะได้ว่ามุมนี้มีขนาด 2A ครับ เพราะว่าเป็นมุมแย้งกับตรงนี้นะครับ เป็นมุม 2A ตรงนี้ 90 องศาครับ เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์มุมฉาก ทั้งหมดนี้รวมกันได้ 180 องศาครับ เพราะเป็นเส้นตรงนะครับ ตรงนี้ 90 นะครับ ก็จะได้ว่า 180 เท่ากับ A บวก 90 บวก 2A นะครับ ก็คือทั้ง 3 มุมนี้รวมกันนะครับ จากตรงนี้นะครับเราก็จะได้ว่า 180 เท่ากับ A บวกกับ 2A เป็น 3A บวก 90 ครับ โยน 90 ไปลบออก 180 ลบ 90 เท่ากับ 3A 180 ลบ 90 ได้ 90 ครับ เท่ากับ 3A 3 คูณอยู่โยนไปหาร 90 ได้ 30 ครับ เราได้ข้อมูลแล้วนะครับ A เท่ากับ 30 ครับ เรามาดูตรงนี้ต่อนะครับ ตรงมุม 2A นะครับ ถ้า A เท่ากับ 30 ก็แสดงว่ามุมนี้คือ 60 ครับ มุมนี้ 60 บวกกับ 90 เป็น 150 แสดงว่ามุมนี้คือ 30 ครับ และทีนี้สัญลักษณ์แบบนี้ก็แสดงว่า 2 มุมนี้เท่ากัน ดังนั้นมุมนี้ก็จะ 30 องศาอีกเช่นเดียวกันนะครับ สรุปรวมมุมนี้คือมุม 60 องศานะครับ ทีนี้มุมนี้มันมาแย้งกับตรงนี้ครับ ก็จะเป็น 60 องศาเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้โจทย์เขาถามว่า ADC นะครับ ADC ที่เป็นมุมกลับนะครับ A มา D ครับ แล้วก็ D ไป C ครับ แล้วโจทย์ก็ถามมุมกลับด้วยครับ มุมกลับก็คือตรงนี้ครับ ก็ทำยังไงครับ เอา 360 ลบ 60 ออกครับ คำตอบก็คือ 300 ครับ